มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา องค์ราชาพระจักรินปิ่นสยาม พระภูวดลแห่งปวงชนเรืองพระนาม ทั่วเขตคามเย็นศิระพระบารมี ยี่สิบแปด กรกฎาคมอุดมสวัสดิ์ ขอไตรรัตน์ประสาทพรบวรศรี อวยพรชัยทรงเกษมเปรมฤดี น้อมชีวีเทิดราชันมิ่งขวัญไทย เชิญเทวาอภิบาลประทานพร สโมสรบันดาลสวัสดิ์นิรัตติใส ชนมายุยิ่งยืนนานนิรันดร์ชัย ถวายพระพรภูวนัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวิสิทธิ์ศรีสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ พร้อมด้วย คณะผู้บริหาร ข้าราชการ ลูกจ้าง และพนักงานราชการ กรมส่งเสริมสหกรณ์